กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้ววู้ฮู้ ซึ่งวันนี้ผมก็แต่งตัวแบบสไตล์เดิมของผม ซึ่งก็คิดถึงสไตล์เดิมของผมมากเลย เอาละมา เดี๋ยว ผมต้อง ไป เข้าห้องน้ำก่อน นี่ก็บ้านผมเอง นะ อาบน้ำสักหน่อย แป๊บไปแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกมกันอีกแล้ว แต่ว่า เกมที่ผมจะ cast เนี่ยมันไม่ใช่เกม Roblox นะ แต่ว่าผมก็เอาฉากมาเป็นเกม Roblox นั่นแหละเอาง่ายๆ ว้ายเสร็จ ล้างมือด้วย โอเค ไปดีกว่า ต่อไปก็หาอะไรกิน มีอะไรกินบ้างวะเนี่ย ไม่มีอะไรกินเลย อะไรวะเนี่ย เอาล่ะ โอเค โอเค ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ เดี๋ยวผมลงไปชั้นล่างดีกว่า นี่คือบ้านผมเอง คิดถึงบ้านผมไหมเนี่ย โห ไม่ได้เล่นกันนานมาก มา เล่นคอมกันสักหน่อย ดูหมายชิวว่า เดี๋ยวผมขอเข้าโปรแกรมก่อนนะ เข้าโปรแกรมเกม นี่คือเงินผม เกมผมอยู่ไหน นี่ไง โปรแกรมเกม ไหนว่า ผมขอหาแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ เจอแล้วเกมนี้แหละ ไปกันเลย คลิก ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมที่ผม บอกนั่นแหละนะ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกม Tom and
ทำเหม่ง
Jerry แต่อุ๊ย เสียงเพลงดัง มันติดลิขสิทธิ์ป่าวะ
ไม่
ผมปรับเสียงเพลงก่อน
หนูไม่สวยใช่ไหม
นี่ ดี โอเคมาเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า
แป๊บนึง
เลือกเป็นหนูหรือแมว
อย่าเพิ่งกดพร้อมกันกดพร้อมกัน
แน่นอน อะไร
เลือกหนู1 2 3ดี
เอาละมาผมต้องจับคู่
ดี
ยืนยันตัวตน บายพวกเราไม่ได้เจอกัน จอมโจรคิดด้วยเอาละโอ้โห
คือทำไมฉันมีจอมโจรยิ้มมาร่วมทีมวะ
เดี๋ยวโรบินฮูดนี่มันช่วยเพื่อนใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเป็นนักสืบเอง
ฉันเป็นนักสืบเหมือนกันนักสืบพี่ซัน
ล็อกตัวละครฮะ จอมโจรคิดด้วย
จอมโจรจริง
เรียบร้อย เริ่มเกม
เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
อาฮาเสียใจด้วย
จะได้ทำไมอีกอ่ะ
ฮะ
ทำไมจะไม่จบตอนคิดนะเฮ้ย ทำไมแมวกลายเป็น
เอาละโอเค
เฮ้ยพี่ซันเป็นนักแข่งรถเหรอแมวอ่ะ
แสง
แมวเป็นนักแข่งรถเหรอ อะไร
บอกแล้วไง
แต่พี่ซันได้สั่งร่วมคลิปเองนะ
แต่ว่า
ทำไมจบตัวคลิปเด่นเลย
โอเคมา
ทำไมจะไม่เด่น
เมื่อไหร่มันจะได้อ่ะ
งอนแล้ว
ตัด
บังคับหนูเล่นปลาแมวเล่น
โอเคมาแล้วจังหวะนี้ มาไปสอนแนมกันหน่อยดีกว่าไป ไปเลยไปเลยสอนแนมกันหน่อย อุ้ย เก็บจานไปด้วย สอนแนมสอนแนมสอนแนม เดี๋ยว ดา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  ดา ดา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 เอ้ยเค้ก
อยู่ไหน
ไปเลยเฮ้ยแมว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 มันเห็นฉันแมวมันเห็นฉันนั่นนั่นนั่นกูตกล่างกูลงล่างกูลงล่าง
จะมุดท่อดิมุดท่อ
เอาแมวอยู่นั่น
มุดท่อดิ
ไม่ฉันอยากแบบที่มันตูดเต้น
ตูดเต้นโคตรเลยเหม็นตูดเต้นเลย
มาแล้วแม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 วมาแล้วแมวมาแล้ว เข้าช่องมันเลือดจะอยู่มา เขียวว่าสงเดี๋ยวจะไปห้องอาหารห้องอาหารเจอแมว อะไรวะเนี่ย เขาตายตกก็ได้เว้ย ดาเฮ้ย ไอแมวไอแมวฮ่าฮ่าแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก Rolling Sad ว้าวไอแมว โอ้ยเชี่ยแมว เชี่ยแมว ไปเร็ว
A wedge of cheese has been
ไปกันเลยทีเดียวเอาทำไมฉันขยับไม่ได้วะเอา ขาดการเชื่อมต่อ What the fuck มาแล้วมาละมาแล้วมาละ โอ้ยว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ย ลงห้องใต้ดินก่อนดีกว่า วิไป ปั๊บ ไปกันเลยไปกันเลยโอ้ยเจอเค้กเจอเค้ก เจอเค้กจะเจอแมวโอ้ย อะไรวะเนี่ย ใครก็ได้มาช่วยกันหน่อย โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย my god โอลิเคน เร็วมาช่วยกันหน่อยเพื่อน โอ้ วันนี้ฉันได้ลาโลกแน่เลย ฮ่าฮ่า เฮ้ย อย่าให้เพื่อนมาช่วยกันหน่อยมาช่วยกัน อุ้ยไม่ได้ว่ะแพ้ โดน เอาล่ะเพื่อนเร็วเข้าสู้ๆนายทำได้ โอเค Rolling Sad อันนี้เป็นไปไม่ได้สวยเลย งั้นผมขอลาเพียงแค่นี้แหละ บ๊ายบาย